بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين เรื่องของสิ่งที่ใหม่สิ่งที่สดเนี่ยเป็นสิ่งที่ มันตรงกับจริตตรงกับความต้องการของมนุษย์ทุกๆคนเลย เพราะสิ่งที่ใหม่และสิ่งที่สดเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่หนึ่งเรา ก็จะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ นะถ้าเป็นอาหารใหม่อาหารสดก็ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ ของที่ใหม่ของที่สดชื่นตาชื่นใจและเช่นเดียวกันเลยอีหม่านที่สดอีหม่านที่ใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่มันมีค่ามากกว่าและมีความสำคัญมากกว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามที่จะกระตุ้นให้เรานั้นได้พยายามฟื้นฟูอีหม่านของเราทำให้อีหม่านของเรานั้นสดแล้วก็ใหม่อยู่ตลอดเวลา วันนี้ประเด็นที่เราจะคุยกันแบ่งปันกันคือประเด็นเรื่องการฟื้นฟูอีหม่านการทำให้อีหม่านสดแล้วก็ใหม่อยู่ตลอดเวลา มีประเด็นคือมีเป็นมีผู้ที่ถามนะอัสซุอานมีคนถามผู้รู้ว่า อูรีดูตัจดีดะอีมานีฉันต้องการที่จะฟื้นฟูอีหม่านของฉัน หรือทำให้ใหม่ ว่าอูรีดูอันอุซัดดิก อันอุซัดดิก มะอานัฟซีฟีกุลชัยและฉันต้องการที่จะมีความมั่นคง การสร้างและฉันต้องการที่จะทำให้จิตใจของฉันมีความมั่นคงในทุกสถานการณ์ในทุกสิ่ง ยะซากัลลอฮุค็อยรอขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานสิ่งที่ดีให้ด้วย เชคท่านตอบว่าอันอิญาบะคำตอบนั้นคืออัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัมมาบะดุ ฟะอินนะฮู แท้จริงแล้ว ยะตะอัยยะนุอะลัลมุสลิม มุสลิมทุกคนนั้นมีความจำเป็น อะไรล่ะ อัลฮิรซุ อะลาตัจดีดีอีมานีที่จะต้องมีความกระตือรือร้นมีความกระหาย ที่จะ ฟื้นฟูอีหม่านของเขาอยู่ตลอดเวลา วะซะบาติฮีและ สอง มุสลิมทุกคนต้องมีความกระหายที่จะทำให้อีหม่านของเขานั้นมีความมั่นคงที่ในกับหาอีหม่านทั้งหมดเลย มั่นคงเรื่องฮิดายะห์กับฮิดายะห์กับทำทางนำที่อิสลามได้สอนเราไว้ สิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ วะลิสติกอมะติ สามเรานั้นต้องมีความกระหายในการที่จะอิสติกอมะห์ ในการรักษา ในการยืนหยัด ต้องมีการยืนหยัดอีหม่าน ว่าซิดกีฮี ฟีตะอามุลิมะอัลลอฮ์และการที่เขานั้นจะต้องมีความ จริงจังในการปฏิบัติกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมะอันนัสและการปฏิบัติกับผู้คนนั่นคือวิถีชีวิตของมุสลิมนะ มุสลิมมีสิ่งที่ดีมีหลักการที่สอนไว้ให้เรานั้นได้พบได้เจอสิ่งที่ดีๆ แต่ในการที่จะได้สิ่งที่ดีๆเนี่ยมันอยู่ดีๆแล้วความดีสิ่งดีความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ อิสลามจึงบอกทางไว้ว่าทางใดที่สู่ความสำเร็จ ทางใดที่เป็นหายนะก็จะบอกกล่าวไว้เป็นหลักๆไว้ ทีนี้ ไอ้สิ่งที่จะช่วยให้เราได้เดินไปตามทางนั้นให้ทำ และสิ่งที่จะช่วยให้เราได้ทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่นั่นคือมันต้องเป็นพลัง พลังภายในพลังอีหม่านศรัทธาโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยกระแสของฟิตันความระส่ำระสายนี่เกิดขึ้น บททดสอบต่างๆนานาเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่มันทำให้เรานั้นหลุดจากศาสนา ทำให้เรานั้นห่างจากศาสนา ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบาดิรูบิลอามาลิศอลิฮ์ท่านทั้งหลายจงรีบเร่งในการทำอามาลอิบาดะห์ที่ดี ฟิตันเพราะว่ามันต่อไปมันจะมีความฟิตันมีความระส่ำระสายมีความโกลาหล มีบททดสอบต่างๆมากมายซึ่งเราก็จะเห็นแล้วในปัจจุบันเนี่ยมันเยอะมากเลยนะบททดสอบที่เข้ามาในตัวเราโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียเนี่ยมัน มันมาแบบเนียนมากเลย นั้นนั้นถ้าหากว่าเราไม่มีอีหม่านเราไม่มีอีหม่านไม่มีพลังที่จะซึมซับสิ่งที่ดีๆอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยเราก็จะตกเป็นทาสของมันนะ ปล่อยไปตามกระแสมันไปอยู่ไปตามไปตาม ไปตามสิ่งที่มัน มันซึมซับให้กับเราอะมันสร้างความเนียนความชอบให้กับเราอะ นั่นจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลย ต่อไปนั้นฟิตันความระส่ำระสาย สิ่งที่ไม่ดีงามนั้น มันจะเกิดขึ้นมา ก็คือตัวอิลไลลิลมุซลิมมันเหมือนช่วงเวลาต่างๆของค่ำคืนที่มันมืดมนมันมืด แล้วก็มันเปลี่ยนไปอย่างเร็วแล้วก็แรงมากเลยนะ มาไม่ทันตั้งตัวแล้วก็มาเป็นลูกๆมาเป็น มาเป็นทับเป็นทับซับซ้อน นั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอันนี้เป็นฟิตันความระส่ำระสายของคนนี่เป็นระส่ำระสายของโรคภัยไข้เจ็บเป็นความระส่ำระสายของเศรษฐกิจ มันจะเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเลย นั้นก็คือต่อก็คือต่อลิลมุสลิม ยุสบิฮุ มุมีนันวายุมซีกาฟิรอน ฟิตันความระส่ำระสายมันทำให้คนคนหนึ่งตอนเช้าเป็นมุสลิมอยู่เลย แต่ความระส่ำระสายในฟิตัน สิ่งที่ไม่ดีงามที่มัน ไหลเข้ามามันทำให้คนคนนั้นเย็นตอนเย็นมันเป็นกาเฟรไปแล้วเป็นผู้ปฏิเสธศาสนาไปแล้ว อันนี้คือเรื่องที่มีความสำคัญกระแสต่างๆที่มันไหลเข้ามามันเร็วมันแรง ว่ามันพร้อมที่จะทำให้อีหม่านของเราหลุดมันจะกระชากอีหม่านของเรานั้นให้ออกไป นั่นคือสิ่งสำคัญเลยในหะดีษกล่าวถึงอีหม่านมันทำให้อีหม่านของเขานั้นตอนเช้ายังเป็นมุสลิมอยู่เลยยังเป็นอีหม่านอยู่เลย แต่ยามถึงตอนเย็นนั้นด้วยกับ สิบกว่าชั่วโมงที่ผ่านมา ในเวลานั้นมันมี มันมีความเลวทรามมันมี บททดสอบต่างๆนานามันความปั่นป่วนต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นความยากลำบากไม่ว่าจะเป็นตรรกะอะไรก็ตามที่มัน มันเข้ามาเนี่ย ที่พยายามเข้ามาในอิสลามซึ่งมันจะแบ่งเป็นสองประเภทนะฟิตันเนี่ยหนึ่งฟิตันที่เป็นชุบฮะ ฟิตันบททดสอบความระส่ำระสายที่มันสร้างความสับที่มันสร้างความ ชุบฮะความ ความแคลงใจความสงสัยโดยเฉพาะเรื่องของศาสนาเรื่องของพระเจ้าเรื่องของอัลลอฮ์เรื่องของอิสลาม เขาก็พยายามที่จะยัดเยียดตรรกะแนวทางต่างๆนานาที่ไม่ใช่อิสลามที่มันค้านกับอิสลาม เช่นความพูดที่บอกว่า อิสลามคือความเชื่อความเชื่อคือไม่ใช่ความจริง สามพิสูจน์ยังไงในเรื่องของพระเจ้า ตรรกะ ปัจจุบันนี้คนที่ไม่เชื่อในศาสนาไม่เชื่อในพระเจ้ามันยิ่งเยอะมากยิ่งขึ้น มีการดีเบตมีการอะไรกันใช้ตรรกะ ที่มันบูดเบี้ยวและผิดเพี้ยนไปมากมายมหาศาลเลย นั้นอิสลามจึงให้เราระวังเรื่องของอีหม่านศรัทธาหนึ่งหนึ่งเลยมันเข้ามาเรื่องของชุบฮะ แต่ความสงสัยไหมอิสลามดีจริงทำไมในปัจจุบันนี้ มุสลิมอิสลามไม่เห็น มีความเจริญที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเลยมันก็จะเข้ามาในเรื่องนี้ นะซึ่งถ้าดูเผินๆแล้วมันก็ดูว่าเออมันใช่มันเหมือนว่ามันจะใช่แต่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วนั้นมันมีหลักการมันมีองค์ประกอบมีโครงสร้างอะไรบ้าง ที่มันจะทำให้เรานั้น ได้มีความดีได้มีความเจริญ ซึ่งในหะดีษก็กล่าวชัดเจนตราบใดก็ตามที่เรายืนหยัดอยู่กับศาสนา แน่นอนความดีความเจริญเกิดขึ้นเมื่อไรก็ตามที่ออกห่างศาสนา ความเข้มแข็งความชัดเจนในเรื่องของศาสนานั้น อ่อนแอลง ความเจริญก็อ่อนแอลงความดีงามมันก็อ่อนแอลง ซึ่งทั้งหมดเลยนั้นจะจะผูกอยู่กับการอีหม่านศรัทธา เพราะถ้าอีหม่านดีอีหม่านเข้ม การอีหม่านการศรัทธานั้นถูกต้องมันก็จะเป็นเป็นพลัง พลังในการที่ทำให้มุสลิมนั้นได้รับความดีพลังที่ทำให้ตัวเราได้รับความดีเอาชนะ ฟิตันต่างๆนานาได้ ฟิตันที่มาจากชุบฮะสอง ฟิตันฟิตนะที่มาจากคำว่าชะฮวาตที่มันตรงกับอารมณ์ความรู้สึกตรงกับจริตเราเนี่ย บททดสอบมาเนี่ยนั้นโซเชียลมีเดียสื่อต่างๆนานาเนี่ยมันทำให้เราได้หลงไหลเสพอยู่กับมันติดกับมันเกมบ้างอะไรบ้างเราต้องมีสติ อีหม่านไปสู้กับมันไปชนกับมันให้เลือกทำเลือกดูในสิ่งที่ดี นะกลับคืนมาในในส่วนการอีหม่านศรัทธาให้ได้ถ้าไม่งั้นเราก็ตกเป็นเหยื่อมัน เราก็จะไม่ได้ในสิ่งที่ดีๆถ้าหากว่าเราอยู่กับเพียงแค่โลกมันโลกที่มันหลอกโลกที่มันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องหลอกลวงมันไม่ใช่เป็นความจริงแต่ว่ามันมา มันมาเนียนมันมา สิ่งมันมันจะทำให้จริตของเราความชอบของเรานั้น ไปกับมันด้วย ทั้งหมดเราต้องเอาอีหม่านไปสู้กับมันนะ เอาอีหม่านการศรัทธาเนี่ยไปสู้กับมัน นั้นถ้าเรานั้น ในวันนี้ที่เราเรียนกันเนี่ยว่าอ๋อถ้ามีอีหม่านดีเนี่ยมันเอาชนะได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นฟิตตัน ความระส่ำระสายบททดสอบ ที่มาในเรื่องของชุบฮะห์ ในเรื่องของความสับสนในเรื่องของความสร้างความ สงสัยหรือไม่จะเป็นชุบฮะห์ที่มาในเรื่องของชะฮวาตที่มันตรงกับอารมณ์ความ อารมณ์ความต้องการของเราอีหม่านที่อีหม่านที่ที่เข้ม ศรัทธาเราศรัทธากับอัลลอฮ์เราต้องการหวังการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันจะไปจัดการมันไปชะลอได้เลยนะอ่ะ นั่นเนี่ยในการตะอามุลในการปฏิบัติกับอัลลอฮ์การละหมาดการบวชการซะกาตการอ่านกุรอานหรือว่าตะอามันมะอันนัส การที่เรานั้นปฏิบัติกับผู้คน การที่เราให้อภัยการที่เราทำดีกับผู้คนพูดดีทำดี ทั้งหมดเลยมันต้องอาศัยการอีหม่านการศรัทธาอีหม่านที่สด แล้วก็อีหม่านที่ใหม่ มันจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นั้นวัลวะซีละตุ สื่อวัลวะซีละตุอัล อัลมัสอัลมิสอัลมัสซีละตุอัลมัสอัลมัสลา สื่อที่ มีความสูงส่งสื่อที่มีคุณค่า ลิตัจดีลินอีมานในการที่ทำในการฟื้นฟูอีมาน วัสซิดกี ในการที่ฟื้นฟูความจริงจังความมุ่งมั่น อันนี้สำคัญมากเลยนะเขาจะบอกกับเรานะ ว่าเอออีมานสำคัญนะอีมานอยู่เบื้องหลังของทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ มันทำให้เรานั้นเอาชนะเรื่องราวต่างๆได้ แต่นี้วิธีหรือว่าสื่อที่จะทำให้อีหม่านของเราเนี่ยสดแล้วก็ใหม่หรือพูดได้ง่ายว่าเราเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูอีหม่านของเราหลักๆได้อย่างไรนะ วะฮิยะก็คืออัลอิกซารุมินกะลิมะติอัตเตาฮีดการทำให้มากในการกล่าวถึงกะลิมะเตาฮีด กะลิมะเตาฮีดคืออะไร กะลิมะเตาฮีดคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ให้เราได้เยอะอยู่กับคำนี้ให้เราได้มากกับคำนี้ มันมีประเด็นว่าอ้าวบางทีเราก็ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยอยู่สม่ำเสมอแต่เสร็จแล้วเนี่ย พอฟีตันบททดสอบต่างๆมาเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่ต้านกระแสมันได้เนี่ย อะไรที่มันเกิดขึ้นมา ประเด็นสำคัญคือนะมันไม่ใช่จำนวนมันไม่ใช่คำกล่าวอย่างเดียวนะ มาอะตะดับบุริมะนาฮะอันนี้สำคัญ พร้อมกับการใคร่ครวญความหมายของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นั้นมีคนมากมายกล่าวละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่ว่าไม่ได้ตะดับบุรไม่ได้ไม่ได้เข้าใคร่ครวญความหมายที่ถูกต้อง ตีความไปในประเด็นต่างๆนานาของคำว่าละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นตรงไปตรงมาชัดเจน ตามความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์ละอิลาฮะคือปฏิเสธและอิละห์คำว่าอิละห์ ก็คือแปลว่าพระเจ้าตรงๆเลยพระเจ้าการเคารพบูชาสักการะพึ่งพิงนั่นคืออิละห์ อิละห์ทั้งหมดเลยนั่นเคารพการเคารพบูชาอิละห์สิ่งสักการะทั้งหมดเลยเนี่ย ปฏิเสธทั้งหมดเลย อิลลัลลอฮ์แล้วก็ให้เหลืออัลลอฮ์ไว้ คำว่าอิละห์กับอัลลอฮ์มีส่วนที่ต่างกันอิละห์เนี่ยเป็นเป็นนะกิเราะห์ แปลว่าพระเจ้าความศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเคารพบูชาทั่วๆไป ส่วนคำว่าอัลลอฮ์นั่นคือคำมีอลิฟลามเข้ามาในลิตาริฟ และเสร็จแล้วฮัมซะห์ถูกทิ้งไปในคำว่าอัลลอฮ์เนี่ย มันคำว่าเดอะอัลลอฮ์นั่นแหละเดอะอิละห์นั่นแหละ ก็คืออัลลอฮ์องเดียวอัลลอฮ์ผู้นี้ อัลลอฮ์ทรงมีซิฟะห์เราะห์มานเราะฮีมทรงเมตตากรุณาอัลลอฮ์พระเจ้าทรงมีซิฟะห์มีลักษณะที่เป็นผู้ที่ให้ กอยยูม ไฮอัลไฮยูอัลกอยยูม ทรงที่เป็นมีชีวิตมีชีวิน เป็นอมตะ เป็นผู้ที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องพึ่งพิงอัลลอฮ์ต้องพึ่งพิงพระองค์และพระองค์ไม่ทรงพึ่งพิงสิ่งใดนั่นคือพระเจ้าเรา นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญนะว่าความเข้าใจความลึกซึ้งคำว่าตะดับบุรอันเนี้ยที่อยากจะฝากเอาไว้ไปดูความหมายละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ในเชิงลึก ไม่ใช่เพียงแค่ว่า ละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวให้เยอะๆอย่างเดียวไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย สิ่งที่มีความสำคัญมากกว่าจำนวนปริมาณคือคุณภาพ คุณภาพของคำว่าอิกซาร์เนี่ยให้เยอะๆกับละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้กล่าวละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เยอะก็คือตะดับบุรด้วย ใคร่ครวญ วัลอามะ วัลอามาลิ วัลอามาลุ บิมุกตฎอฮาและปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของคำว่าละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เจตนารมณ์ของละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือ เตาฮีดเนี่ยเตาฮีดแปลว่าถวายอิบาดะห์อิบาดะห์ทั้งหมดแด่อัลลอฮ์และปฏิเสธชิริก สิ่งปลอมปนทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องของดุนยา ชื่อเสียงกิตยศต่างๆนานา ที่เข้ามาในเข้ามาเนียนในคราบของดุนยาเนี่ยปฏิเสธออกไป สองสิ่งที่มาเป็นเรื่องใหญ่คือเรื่องที่มาในความศักดิ์สิทธิ์ความขลัง ดลบันดาลให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นอันนี้คือเกี่ยวข้องกับชิริกใหญ่อันนี้ขจัดออกไป นั่นคือการขจัดออกไปก่อนหลักการละอิละฮ์ขจัดออกไปสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับชีวิตเรานั่นคือเช่นเดียวกันเลยนะ คำว่าละอิลาฮะสิ่งเคารพสิ่งบูชาสิ่งที่ใช่สำหรับชีวิตเราที่ต้องออกไปเนี่ย สิ่งที่ไม่ใช่นั่นออกไป อิลลัลลอฮ์ให้เหลืออัลลอฮ์คือตอบโจทย์อัลลอฮ์องเดียวเนี่ย ทิศทางของเราก็ต้องตอบโจทย์อัลลอฮ์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรานะมากมายเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับเรามากมายในแต่ละวัน ถ้าเรามีหลักละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่คือให้กลับไปหาอัลลอฮ์องเดียว อะไรก็ตามที่โจทย์มันไม่ใช่ไปหาอัลลอฮ์ ไม่กลับไปแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ให้เราพยายามละมันแล้วก็พยายามเลิกใส่ใจกับมันเนี่ย ไม่งั้นชีวิตเรามันก็มีแต่เรื่องเต็มไปหมดเลยเห็นไหมว่าอ๋อหลักละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุกตอลอเจตนาเจตนารมณ์ของละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือ ขจัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป และให้เหลือสิ่งอัลลอฮ์ ในการใช้ชีวิตเรา นั้นหนึ่งเลยนะคำว่าละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นตะดับบุรใคร่ครวญความหมายของมัน ความหมายต้องถูกต้องใช่ด้วย สองปฏิบัติตามเจตนารมณ์สาม ตักวียะตุฮา สร้างความเข้มแข็งของละให้กับกะลิมะฮ์ละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ จะต้องสร้างความเข้มแข็งให้ละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมีมีพลังมีความเข้มแข็ง รับละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาให้ละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กะลิมะฮ์เตาฮีดหัวใจของเรานั้น ให้สิ่งนี้นั้นมีความสด ใหม่อยู่ตลอดเวลา ทำยังไงล่ะบิตะอัมมูริหนึ่งเลยนะ โดยการที่นั้นพิจารณาใคร่ครวญฟีอายาติลละ อัลกานียะฮ์วัลมัจลูวะห์ สัญญาณของอัลลอฮ์เครื่องหมายของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลกานียะห์ที่ อยู่ในโลกนี้ วัลมัจลูวะห์และอายะห์กุรอานที่อยู่ในอัลกุรอาน สองอย่างนะเครื่องหมายของอัลลอฮ์เกานียะห์คือโลกเนี่ยจักรวาลเนี่ย สิ่งอัลลอฮ์สร้างมาในจักรวาลนี้มีความซับซ้อน แต่ทั้งหมดนั้นมันกลับมาโอ้ความยิ่งใหญ่ของผู้สร้างนะ เพียงเล็กน้อยในตัวเราความซับซ้อน ความสวยงามความลงตัว ในตัวเราเนาะ วะฟีอัมฟุสกุมอัฟลาตุบซิรูนในตัวของท่านไม่พิจารณาหรือ มันเป็นหลักฐานบ่งบอกว่ามีพระเจ้ามีการสร้างมา ในโลกที่เราได้เห็นอยู่ภูเขาแม่น้ำสิ่งต่างๆฤดูกาลต่างๆนานา นั่นคือเกานียะนะเป็นเครื่องบอกว่าอ๋อดูสิ่งนี้แล้วก็เชื่อมกับอัลลอฮ์ให้ได้ เราไปเที่ยวไป เซียเซียฮะ อิสลามสอนไว้นะ นะ ให้พิจารณาขณะที่พิขณะที่ไปดูมัคโลกของอัลลอฮ์เนี่ยพิจารณาให้ดูมัคโลกของอัลลอฮ์ แล้วกลับไปหาอัลลอฮ์ให้ได้ นั่นคือจะช่วยให้เราอีหม่านเพิ่มนะ วัลมัจลูวะ อายะห์กุรอานที่เราอ่านกันอยู่เนี่ยไปดูตัฟซีรดูอธิบายดูให้เยอะๆอ่านหนังสือตัฟซีรให้เยอะๆเราจะเห็นเราจะเห็นความลึกซึ้งในอัลกุรอาน ว่ากุรอานนั้นเป็นกะลามุลลอฮ์ดำรัสที่มาจากอัลลอฮ์มันไม่ใช่เป็นคำที่ประพันธ์ของท่านนบีไม่ใช่เป็นคำประพันธ์ของ ของมนุษย์คนใดเลย มนุษย์คนใดก็ตามพยายามที่จะทำลายกุรอานก็ไม่ได้พยายามที่จะประพันธ์แต่งกุรอานมามันก็ไม่ได้ไม่เหมือน เขาจะรู้เลยจับได้เลยว่าอ๋อนี่ไม่ใช่ นั่นคือความมหัศจรรย์อิยาสของอัลกุรอานที่มีอยู่มันก็เป็นเครื่องบ่งบอกแล้วนั่นการที่เราอ่านกุรอานตะดับบุรใคร่ครวญอ่านตัฟซีรอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นสิ่งที่จะไม่ช่วยอีหม่านของเราเพิ่มนะ ว่าฟีนาตาอิญิอัลอามัลิอัตอบมาจากคำว่า บิตตะอัมุนนะ เราสามารถจะสร้างความเข้มแข็งอัลกุรอานได้นั้นโดยการที่ ได้พิจารณาได้ดูผลของการกระทำ ตักดีร <coughs> จุมละ ประโยคนี้มาก็คือ ว่าตักวียตุฮา บิตตะอัมมุลิ ฟีนาตาอิญิลอามัน เสริมอีหม่านสร้างอีหม่านโดยการที่พิจารณาใคร่ครวญถึงผลของสิ่งที่เราได้ทำ อามันที่เราได้ทำพอเราได้ทำดีพอเราได้ละ พอเราได้อ่านกุรอานพอเราได้ละหมาดพอเราได้ทำซอดาเกาะห์ อีหม่านทำให้เราซอดาเกาะห์อีหม่านทำให้เรามีความเข้ม รับมือกับปัญหากับอุปสรรคอีหม่านทำให้เราได้ขอดุอากับอัลลอฮ์ อีหม่านทำให้เรานั้นไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังอีหม่านของเราทำให้ชีวิตของเรานั้นมีพลัง เตาฮีดทำให้เรามีพลังมีความหวัง เพราะเรามีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือผลนะ ผลของการที่เราได้ทำตามนัยยะของอีหม่านของเตาฮีด นั่นอัลอามันบิมุกตฎอฮาอามันการทำที่มันสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นั้นพอมีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราต้องทำต้องอิบาดะห์กับอัลลอฮ์แต่อิบาดะห์ต้ององค์เดียวนั่นคือเจตนารมณ์ ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ เราเห็นคนทำซอดาเกาะห์มีความเพิ่มคนที่อยู่กับอีหม่านอยู่กับเตาฮีด จิตใจของเขามีความสงบแม้ตัวเราก็ตามทุกครั้งเรามีความ มีความเครียดมีปัญหามีอุปสรรคแต่กลับมาสู่เตาฮีดกลับมาการตะวักกัลกับอัลลอฮ์ กลับมาสู่การขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เป็นผลนะ สรุปคือผลของอีหม่านผลของเตาฮีดคือการที่เราได้ปฏิบัติ ได้ปฏิบัติตามนัยยะของอีหม่านนัยยะของเตาฮีดคือต้องทำต้องอีหม่าน หรือพูดง่ายๆอีกมุมหนึ่งคือผลของเตาฮีดก็คือ นั่นคือเตาฮีดอูลูฮียะห์คือเรา เราต้องปฏิบัติตาม เราต้องปฏิบัติตาม ต้องปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของสิ่งนี้คือได้อิบาดะห์สักการะกับอัลลอฮ์เนี่ย เราเห็นเลยว่าอ๋อผลของการที่เราได้ทำตามตามเตาฮีดเนี่ย เราได้ตะวักกัลกับอัลลอฮ์เพียงนี้เราก็จบแล้วเราเห็นแล้วว่าโอ้ความความดีอันยิ่งใหญ่เลยเนี่ย การที่เรานั้นได้สบัดอดทนการที่เราได้ริฎอบิลละห์ ยินดีในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันเป็นความเป็นความมหัศจรรย์เป็นความพิเศษที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขอย่างได้อะ โดยที่เราไม่ต้องไป ไม่ต้องไปอาศัย ปัจจัยต่างๆในดุนยานี้มาก อะไรมันจะมีความยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่เรานั้นสามารถที่จะรับมือกับเหตุการณ์กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรามาไม่ว่าจะมาหน้าไหนมาไม้ไหนเนี่ย ดีไม่ดียังไงเราถ้าเราพอเรามีอีหม่านมีเตาฮีดเรารับได้ทั้งหมดเลยอะ ดีเราขอบคุณอัลลอฮ์ ไม่ดีเรานำมันเป็นเราก็จะทำให้สิ่งนั้นมันเป็นเป็นโอกาสเนี่ย เราได้ดุอากับอัลลอฮ์ ได้สบัดได้อดทนได้มอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือนาตาอิจอามันนะ ผลของการที่เรานั้นได้ทำตามเจตนารมณ์ของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ดุนยาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วโอ้ความดีงาม วัลอาคิเราะห์วันนี้เราไม่ได้สัมผัสแต่เรารู้มั่นแน่นอนว่าดุนยาเรา ดุนยาเราได้สัมผัสแล้วเนี่ยความสุข ฮะลาวะตุลอีมานความหวานหอมของอีมานเมื่อเราได้ทำตามอีมานรักรักเพื่ออัลลอฮ์ ตอบโจทย์เรื่องอัลลอฮ์อย่างเดียวเลย วัลอาคิเราะห์แน่นอนอาคิเราะห์นั้นนั่นเป็น เป็นเรื่องที่ที่ที่จริงที่แน่นอน ได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วด้วยกับเราะห์มะฮ์ความเมตตาของอัลลอฮ์ วะลิยัสตะอิน และเขาจงขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ ลามตัวนี้เขาเรียกลามุลอัมรีนะ เวลาแปลแปลให้กระชับไปเลยไม่ใช่แปลว่าจะขอความช่วยไม่นะวะลียัสตะอินบิดดุอาและเขาจงขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ ด้วยกับดุอาเนี่ยสำคัญมาก เราก็จะเห็นว่าเมื่อเรามีดุอาอยู่กับดุอาเรื่องราวต่างๆเราง่าย เราเห็นผลสิ่งที่เกิดขึ้นมาพลังของดุอา เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส สิ่งนี้มันจะพอเราอยู่กับสิ่งนี้มันทำให้อีหม่านมันจะเข้มเข้มเพิ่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 ม แต่เมื่อใดก็ตามถ้าหากว่าชีวิตเรามันไม่ได้อยู่กับหลักการเนี่ยสี่ห้าข้อที่ผ่านมามันเป็นแก่นเป็นเรื่องราวที่มีความสำคัญเนี่ย อีหม่านของเราก็จะมอดก็จะไหม้ก็จะฝ่อก็จะอ่อนแอ มันก็เสร็จแล้วมีอีหม่านมันเหมือนไม่มีอีหม่านอีหม่านคือไม่สามารถผลักดันให้ชีวิตของเขาได้รับความดีเลย อันนี้คือเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลย นั้นให้วะลียัสตะอินบิดดุอา จงขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์โดยการดุอา วะซอฮบะติอะฮลิสติกามะห์เช่นเดียวกันนะการที่ทำให้อีหม่านเพิ่มเตาฮีดเพิ่มนั่นคือ ซอฮบะห์เป็นเพื่อน คบหาอะลิสติกามะห์กับคนที่ความมีความยืนหยัดที่มีศาสนา เราสังเกตได้เลยว่าคนว่าว่าคนคนนั้นเขามีลักษณะนิสัยอย่างไรไปดูเพื่อนเขาห้าคนดิ เพื่อนของคนนั้นห้าคนที่เขาสนิทเนี่ยเป็นคนนั้นไปดูไปดูเลยไปส่องดูเลยว่า เขาคุยกับใครมากที่สุดคบกับใครมากที่สุดนั่นแหละเป็นเครื่องมือบอกว่าเขามีนิสัยแบบนั้นแหละ อันนี้สำคัญมากเลย ให้เลือกคบคนที่ดี คนที่ดีที่ว่านี่คือดีในอิสลามนะไม่ใช่ดีตามนัยยะของเรา ชีวิตของเขาเนี่ยการที่จะ ช่วยให้ชีวิตของเขานั้นประสบความสำเร็จและดีงามแบบก้าวกระโดดไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายคือการคบเพื่อนที่ดี อ่านั่นคือเรื่องราวที่ในหะดีษนี้ในในคำอธิบายสั้นๆกระชับกระชับอะไรนะแต่ว่ามันเป็นแก่นเป็นเรื่องราวเนี่ย การที่จะฟื้นฟูอีหม่านการให้อีหม่านของเรานั้นสดแล้วก็ใหม่เพื่อที่จะรับมือกับเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นให้เป็นความดีเนี่ยอยู่ในหะดีษนะฟิลหะดีษในหะดีษนบีกล่าวว่าอินนันอีมานแท้จริงอีมานการศรัทธาเนี่ยหรือว่าเตาฮีด ลายัค ลักลายัคลักอ อ่าลายัคลักอไม่ใช่ยัคลุกูนะแต่ยัคลุกแปลว่าสร้างลายัคลักอแปลว่าแปลว่าเก่า อีมานนั้นจะเก่า ฟีเยาฟีอะฮะดิกุมที่อยู่ในภายในเยาแปลว่าในหัวใจอีมานที่อยู่ในหัวใจของพวกท่านนั้นจะเก่า จะเก่าจะเท่อ มันเหมือนว่ามันที่มันเหมือนใส่เสื้อผ้าเนี่ยกามายะคละกูอัสซาวุเหมือนเสื้อผ้าที่มันสกปรกอ่ะ บางทีไม่ได้เก่าเก็บแล้วนะแต่ว่าเราเอาไปใช้เนี่ยพอเสื้อเสื้อผ้าเราใส่ไปวันสองวัน ไปเจอของสกปรก ไปเจอ นะ ของเปื้อนเจอน้ำหมึกเจอแกงเจออะไรบางทีมันเก่าไปเลยฉับพลันเลยนะ เขากำลังเปรียบกับเราเช่นเดียวกันและอีหม่านศรัทธาของเราในแต่ละวันเนี่ยเผชิญออกจากบ้านเนี่ยแม้ว่าอยู่ในบ้านเนี่ยเผชิญกับ เผชิญกับ โซเชียลมีเดีย เนี่ยมันถึงมันทำให้อีหม่านของเราเก่า ออกไปข้างนอกไปเจอคนเจอเหตุการณ์นั่นมันทำให้อีหม่านของเรานั้นมันเก่ามันสกปรกง่ายๆอ่ะ อีหม่านนั้นมันจะสกปรกหรือว่าเก่ามันเหมือนกับเสื้อผ้าที่เก่าแล้วก็สกปรก นั้นพอสกปรกแล้วมันมัวหมอง <coughs> มันดูไม่ดีนั่นเป็นเพียงแค่เสื้อผ้านะแต่อีหม่านมันยิ่งกว่านั้นนะ อีหม่านถ้าเก่าถ้าสกปรกมันมัวหมองแล้วนั้นมันทำให้ชีวิตเราดับเลยนะ เราจะไม่เห็นสัจธรรมไม่มีพลัง มากพอที่จะทำในสิ่งที่ดีๆในชีวิตของเรานะ และวิธีที่จะแก้ยังไงล่ะฟาซาลุลลอฮะนั้นท่านท่านทั้งหลายจงวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ขออะไรมาฟุลุบิซานีไออยู่ยัดดิดันอีมานให้อีมานนั้นใหม่อยู่เสมอให้ฟื้นฟูอีมาน <coughs> ดูอา หนึ่งในดูอาที่ต้องอยู่ในในดูอาของเราอยู่ตลอดเวลา นั่นคืออัลลอฮุมะอะฮยินาบิอีมานวะอะมิตนาบิอีมานโอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันมีอีมานฟื้นฟูอีมานของฉัน อัลลอฮุมะฮับิบอิลัยอิลัยนันอีมานอัลลอฮ์จงฉันให้ฉันนั้นมีจิตใจที่รักอีมาน วะไซยินฮุฟีกุลูบินาและให้อีมานนั้นมันมีความสวยงามอยู่ในหัวใจของฉันอยู่ตลอดเวลา นั่นหนึ่งเลยหลัก ที่ช่วยให้ขออัลลอฮ์ให้มีให้เราได้ ฟื้นฟูอีหม่านที่ในหัวใจของของพวกท่านของของพวกเรา รอวะฮุตบรอตบรอนี่ วะฟิลหะดีษและอีกหะดีษอีกบทหนึ่งนะนบีกล่าวว่าอย่างไรยัดดิดูอีมานกุมท่านทั้งหลายนั้นจงฟื้นฟูอีหม่านของพวกท่าน ท่านทั้งหลายนั้นจงทำให้อีหม่านศรัทธาของท่านนั้นใหม่อยู่ตลอดเวลา เกละยารอซูลุลลอฮ์มีผู้ถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ไกฟะนุยัดดิดูอีมานะนะ เราจะฟื้นฟูอีหม่านของเราเราจะทำให้อีหม่านของเราใหม่อยู่ตลอดเวลาได้อย่างไรล่ะ ก่อนท่านรอซูลุลลอฮ์ตอบว่าอักซิรูมินกอลิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ พวกท่านทั้งหลายนั้นจงทำให้ตรงให้มาก กับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เราเรียนรู้มาแล้วว่าอ๋อไม่ใช่เพียงแค่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เยอะอย่างเนี้ยไม่ใช่ แต่ความหมายแท้จริงคำนี้คือหนึ่งในเรื่องของความหมาย กล่าวคำนี้พร้อมกับเข้าใจความหมาย ให้ครบให้ครบให้จบ แล้วก็เช่นเดียวกันเลยนะกล่าวคำนี้แล้วนั้นปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของคำนี้ต้องปฏิบัติ คำคำนี้ละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ต้องการให้เกิดเป็นจริง ผ่านรุกลของละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ผ่านชูรุตของละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ผ่านวาจิบาตุละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เลยนะซึ่งเราต้องไปเรียนรู้กันในเรื่องนี้ ชูรุตละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้น สองประ ชูรุตละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เงื่อนไขที่ทำให้ปลดปล่อยพลังละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นเจ็ดประการไปดูไปดูศึกษามา รุกลละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นสองรุกล นะคือ นัฟยนแล้วก็อิสบาตุนปฏิเสธแล้วก็ยืนยันยืนยัน วาจิบาตุละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สิ่งจำเป็นสำหรับละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มันมีอะไรบ้างมันเหมือนหลักศาสนาเราเลยนะว่ามันต้องไปฟื้นฟูกับเรื่องนี้ซึ่งในหะดีษนี้กล่าวชัดเจนเลย อักซิรูมินกอลิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะให้กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้เยอะในคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ในยะคือ ตะดับบุร ความหมายด้วยแล้วก็ปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของคำคำคำนี้ด้วย นั่นเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้รอดพ้นได้นะ ว่าที่ผ่านมาเก่าๆนั้นพยายามที่จะสลัดทิ้ง ใหม่ๆในปีนี้เริ่มปีใหม่ แต่สิ่งที่ เราจะต้องทำให้เราใหม่อยู่ตลอดเวลานั่นคืออีหม่านการศรัทธาของเราเลยนะเมื่ออีหม่านใหม่อีหม่านสด ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นความสุขความดีทั้งดุนยาแล้วอาคิเราะห์ให้กับเรา ศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน